มาจ้า มากินส้มตำแซ่บแซ่บนัวนัวคือเกาจ้ะ นี่ลงไว้ อันนี้หมูกรอบของเชิญ แซ่บแซ่บป้าอ้อยทั้งอย่างมาวะ
ลง YouTube จะไปดูที่ไหนอะ
ยังไม่ทันได้ลงเดี๋ยวไปติดต่อ
อันนั้นอะ
ยังไม่ลงเลย
อันเก่าอะ
ยังไม่ได้ลง เดี๋ยวฝ้าถามกินก่อน มาเด้อส้มตำจ้า อยู่กับยายอ้อยมั้ยเนี่ย
ฮะ
ยายอ้อยเราบอกมาจริงมั้ยเนี่ย
ไม่รู้เปล่า
เราว่าเราไปใส่นะ เราไปกินข้าว
ฮะ
เราบอกว่าเราไปกินข้าว
ไปไหน
ไปกินข้าว เดี๋ยวเราออกมา
กินข้าวที่ไหน
บ้านเราแล้วแม่
เข้าไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ไปก้อนแม่น้อยนึงแล้วแม่กับมาเนี่ย แซ่บมากเลย แต่หนูเอาปลาร้า ปลากระดี่ที่แม่ซื้อมาให้ มาตัดรสชาติไง ให้มันได้รสชาติ แต่ถ้าตำออกแนวนั้นต้องมีกระถินด้วย อร่อยเลยหนูจะบอกให้ แซ่บ
ไม่เห็นบ้านโทรว่าไง
ที่บ้าน แล้วก็มีชะอมนะ อร่อยค่ะ อร่อย กินคนเดียวใช้มือก็ได้ ชอบ หมูกรอบฮะ ฟินน่ะ แซ่บ แม่ซื้อหวยกับพี่ฟิล์มยัง
ไม่ได้ซื้อ
ไม่ซื้อเหรอ
ซื้อมันซื้อไม่กลับนะ
เขากลับดึกทุกวัน
ไป
พี่ฟิล์มอ่ะ
กลับไปไหน
เขาก็ไปขาย ผลไม้ของไง
มันเหลือมา
เหรอ มันทำเอง
ฮะ
มันรวมตังกันซื้อเครื่องมาตำส้มตำกินกันเอง
ไป
อีตองอ่ะ ก็อีพี่คนนั้นเขาบอก ซื้อแล้วมันได้น้อยไง มันก็เลย <coughs> เครื่องมันมีไง มันเคยบอกนะ ผู้จัดการร้านไอ้คนผอมๆอ่ะ
ก็มีมะกอมีอะไรแต่อะไรมีเครื่องซื้อมาไว้ให้ครบมันจะไปยากอะไรเนาะ
อืม
ปลาร้า
แล้วไอ้พวกคนที่กินกินมันก็ออกไปหมดแล้ว ที่ซื้อกินอ่ะ ก็มีแต่หน้าใหม่ๆมา ต่อไปเนี้ยก็เดือนหน้ามันก็ไม่เห็นหน้าหนูแล้ว
ใช่
อีพวกเอ็นตลาดอ่ะ อีพี่คนนี้ไปไหนวะ อืม แซ่บ อร่อยทุกคน กินคนเดียวก็อร่อยค่ะ อืม ปลาร้าปากก็ดี อร่อยมากเลยอ่ะ อืม หมูกรอบ หน่อไม้ หน่อไม้ที่เอ็มส่งมาให้ หน่อไม้ชัยภูมิค่ะ
ไม่มีไอ้นี่เลย
หน่อไม้ชัยภูมิ
ไม่มีผัก
เขาส่งมาให้อร่อยมากมันร่มๆเลย ตัดออกแล้วน้ำกินได้เลย เพราะว่าเขานึ่งมาแล้วนึ่งประมาณ นึ่งเป็นวันอะ นึ่งเป็นวันอะ มันถึงอยู่ได้นานไง เผ็ดชิบหายเลย เผ็ดมากเลย เหลือหนึ่ง
คนเดียว
โอ๊ตไม่กินเหรอ
โอ้เขาก็กินแต่เขาไม่ได้กินเยอะ
ก็ไม่ต้องทำเยอะไงทำเส้นสองเส้นก็ได้ไง จะทำเยอะทำไมอ่ะ ก็ทำแค่เส้นหนึ่งอ่ะ
ทำต้องทำสองเส้นสามเส้น
เออ ก็แค่ต้มไว้แล้วค่อยเวลาทำก็ค่อยเอามาอบ อืม อร่อย แบบมา
สามชั้นแพงกว่าหมูแดงนะ
ไม่แพง ไม่แพงหรอกเอามา แต่กินเยอะไม่ดีอ้วน
มันก็แน่อยู่แล้วแหละ
ฮะ กรอบ ผัวหนูมันชอบกรอบนุ่ม หมูกรอบอะแต่อันเนี้ยเอามา อบเนี่ยมันจะกรอบอย่างเดียวกรอบแข็งไงมันไม่นุ่มไงเพราะมันรีดน้ำมันออกเขาบอกว่าทำไมไม่นุ่มรอบที่แล้วที่หนูทำให้เขาอะมันไม่นุ่มสิมันอบรีดน้ำมัน เราไม่ได้ทอดเราก็บอกเขาว่า อันเนี้ยเราไม่ได้ทอดเราอบรีดน้ำมัน กรอบเพื่อให้น้ำมันออกหมดมันไม่มีน้ำมัน เขาก็บอกไม่อร่อย มันกรอบแบบอีกอย่างหนึ่งอะ กรอบแบบสุขภาพ อันนี้เป็นหมูกรอบแบบสุขภาพ ไม่มีน้ำมัน มีน้อย เขากินอร่อยไง เขาเคยกินแบบว่าอร่อยแบบทอดอ่ะ อืม อร่อย กินคนเดียวใส่ยังไงก็ได้ดีวะแม่นบอกเนาะ แม่น ไปแล้ว เยอะแล้วใจความใจหายแล้วส้มตำกัน คนกินก็หาย หายไปเบิด โหไม่อร่อยว่ะ อืมอร่อยอะ อร่อย เอาอีกว่าโมเนี่ย มันก็หลายอยู่เด้แม่
พอแล้ว แล้วอีหม้อใหญ่นะต้มอะไรแช่เย็นนั่นน่ะ
อัน